สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพระแก้วมรกต ออกเมื่อปีพ.ศ. 2515 องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ในภาพที่ท่านเห็นนี่คือคราบที่ติดนี่เป็นเทียนไขนะคะ รายละเอียดนะคะ อิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ รายละเอียดทั้งการสร้างการเสกนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็มีประวัติการสร้างการเสกอยู่นะคะ พอดีว่าอิ่มทำคลิปเลยก็เลยไม่ได้ย้อนไปดูข้อมูลประวัติที่ตัวเองโพสต์ลงไปนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าใต้คลิปอะยังไงก็ต้องแจ้งราคาแล้วก็ช่องทางติดต่อของอิ่มอยู่แล้วนะคะ องค์นี้โดยรวมก็คือสภาพสวยสมบูรณ์มาก ท่านใดที่สนใจก็ต้อง ชอบพระสวยๆก็อาจจะต้องไปล้างใหม่เองอีกรอบนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ